สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่เมืองสารนาถนะคะ ตอนนี้เราทริปของเรามาแสวงบุญอยู่ณเมืองสารนาถ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ชมนะคะ มีผู้คนเข้ามาเที่ยวมากมายเหลือเกินนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มีผู้คนเข้ามาเที่ยวมากมายเหลือเกินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่โบราณนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นห้องน้ำนะคะ บ่อตักน้ำนะคะ ที่พระถังซัมจั๋งมา บอกว่ามีบ่อตักน้ำ มีบ่อน้ำอยู่ในจุดตรงนั้น แล้วก็ เยื้องๆไปก็จะมีต้นสาระ แล้วก็มีเจดีย์ที่สร้างถวาย อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งถือว่าสิ่งเหล่านี้ที่ถูกสร้างขึ้นนั้นนะคะ ถูกสร้างขึ้นในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วก็ยุคก่อนๆด้วย แล้วก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะคะ ที่นี่แต่เดิมก็จะเป็นเนินที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีการขุดตกแต่งนะคะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะสถูป แล้วก็เป็นสถานที่มรดกทางวัฒนธรรม ของโลกเลยนะคะ ของชาวพุทธที่เดินทางมาศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วก็ศึกษา เรื่องราวทางพระพุทธศาสนานะคะ วิธีการกำเนิดนะคะ วันนี้เรามาที่สารนาถนะคะ นี่คือสารนาถเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง